สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม สาม อี จากม ห้าทับเจ็ด นำเสนอเรื่องการทดลองความเร็วช้าของการเกิดปฏิกิริยาค่ะ อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ กระดาษ เอ สี่ หลอดหยดสาร ช้อนกาแฟพลาสติกที่ผ่านการใช้แล้ว เปลือกไข่บดละเอียดและเปลือกไข่ชิ้นเล็กๆ ผงโซเดียมฟลูออไรด์ น้ำส้มสายชูความเข้มข้น ห้าเปอร์เซ็นต์ มวลต่อปริมาตร และน้ำส้มสายชูความเข้มข้น แปดเปอร์เซ็นต์ มวลต่อปริมาตรค่ะ วิธีการทดลองมีดังนี้ค่ะ ผลการทดลอง ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง แถวที่หนึ่ง ช่องที่หนึ่ง เกิดเร็วกว่าช่องที่สอง แถวที่สอง ช่องที่หนึ่ง เกิดเร็วกว่าช่องที่สอง แถวที่สาม ช่องที่หนึ่ง เกิดช้ากว่าช่องที่สอง แถวที่สี่ ช่องที่หนึ่ง เกิดเร็วกว่าช่องที่สองค่ะ อภิปรายผลการทดลอง แถวที่หนึ่ง เปรียบเทียบผลของอุณหภูมิ ช่องที่หนึ่ง เปลือกไข่บดละเอียดและน้ำส้มสายชู แปดเปอร์เซ็นต์ แช่ในน้ำร้อน ช่องที่สอง เปลือกไข่บดละเอียดและน้ำส้มสายชู แปดเปอร์เซ็นต์ แช่ในน้ำกลั่น แถวที่สอง เปรียบเทียบผลของความเข้มข้นสาร ช่องที่หนึ่ง ใช้เปลือกไข่บดละเอียดและน้ำส้มสายชู แปดเปอร์เซ็นต์ ช่องที่สอง ใช้เปลือกไข่บดละเอียดและน้ำส้มสายชู ห้าเปอร์เซ็นต์ แถวที่สาม เปรียบเทียบตัวหน่วง ช่องที่หนึ่ง ใช้เปลือกไข่บดละเอียดและน้ำส้มสายชู แปดเปอร์เซ็นต์ เติมผงโซเดียมฟลูออไรด์ ช่องที่สอง ใช้เปลือกไข่บดละเอียดและน้ำส้มสายชู แปดเปอร์เซ็นต์ ไม่เติมผงโซเดียมฟลูออไรด์ แถวที่สี่ เปรียบเทียบพื้นที่ผิว ช่องที่หนึ่ง ใช้เปลือกไข่บดละเอียดและน้ำส้มสายชู แปดเปอร์เซ็นต์ ช่องที่สอง ใช้เปลือกไข่ชิ้นเล็กๆและน้ำส้มสายชู แปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สรุปผลการทดลอง แถวที่หนึ่ง ในน้ำร้อนเกิดเร็วกว่าในน้ำปกติ เป็นผลของอุณหภูมิ แถวที่สอง น้ำส้มสายชูความเข้มข้น แปดเปอร์เซ็นต์ มวลต่อปริมาตร เกิดเร็วกว่าความเข้มข้น ห้าเปอร์เซ็นต์ มวลต่อปริมาตร เป็นผลของความเข้มข้นสาร แถวที่สาม เติมผงโซเดียมฟลูออไรด์เกิดช้ากว่าไม่เติมผงโซเดียมฟลูออไรด์ เป็นผลของตัวหน่วง แถวที่สี่ เปลือกไข่บดละเอียดเกิดเร็วกว่าเปลือกไข่ชิ้นเล็กๆ เป็นผลของพื้นที่ผิวค่ะ นำเสนอครูรัตนาพรรณ อุตมีมั่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ กลุ่ม สาม อี ชั้นม ห้าทับเจ็ด ค่ะ การทดลองทดสอบความยุ่ยและความเหนียวของเนื้อค่ะ เสนอคุณครู รัตนาพรรณ อุตมีมั่ง วัสดุอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีเนื้อ ห้าร้อย กรัม สับปะรด สากกระเบือ ส้อม ที่คีบ มีด เขียง ชามหมัก จาน หม้ออบไฟฟ้า กระดาษทิชชู่ โทรศัพท์ใช้จับเวลา เครื่องชั่ง และที่ทดสอบความยุ่ยของเนื้อค่ะ วิธีการทดลองก็จะมีดังนี้นะคะ ทดสอบความยุ่ยของเนื้อ
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวหนังไปเลยเกี่ยวหนังไปเลยแล้วก็ดึง ดูแล้วดูแล้วดูแล้ว
ผลการทดลอง ถุงที่หนึ่ง เนื้อและเนื้อสับปะรด ใช้เวลา สิบ นาที แรง ห้า นิวตัน ผลการทดลอง เนื้อมีความยุ่ย รสฝาด เนื้อไม่แห้งค่ะ ถุงที่สอง เนื้อกับเนื้อสับปะรด ใช้เวลาหมัก ยี่สิบ นาที แรง สามจุดห้า นิวตัน ผลการทดลอง เนื้อมีความยุ่ยมาก มีรสฝาดและเปรี้ยว และเนื้อมีความชุ่มชื้นค่ะ ถุงที่สาม เนื้อ แรง เจ็ด นิวตัน ผลการทดลองก็คือเนื้อเหนียวค่ะ อภิปรายผลการทดลอง จากการทดลองพบว่าเนื้อที่หมักกับสับปะรด ใช้เวลา ยี่สิบ นาที จะมีความยุ่ยมากกว่าการหมักโดยใช้เวลา สิบ นาที ซึ่งการหมักในเวลาที่ต่างกันจะทำให้ความเหนียวและความยุ่ยต่างกันไปด้วย รวมถึงรสชาติที่เปลี่ยนไปค่ะ สรุปผลการทดลอง เนื้อสับปะรดที่หมักเวลา สิบ และ ยี่สิบ นาที มีความยุ่ย